บรรยากาศครับผม ร้าน อาหาร ของ บนภูกระดึง คนเต็มทุกร้านวันนี้ กินร้านไหน กินร้านไหน ไปร้านใหม่ดู สุดท้ายดูสุดท้ายดู เออ บรรยากาศ ร้านกาแฟ ครับผม ร้านดวงเดือน โอ้โห อินเตอร์โฟ ดวงเดือนมีสองร้านเลยเว้ย